อุ้ยบักอันนี้ มันจะอีหยังบักอันนี้
เจ้านั่น คึดตั้งแต่อยากสีแนวจะมาเป็นแต่สิแตกอึดเวียกแต่คอยนอนเว้นแน่ก็บ่ได้
เอาอีกได้บักอันนี้จักอีหยัง
ถ้าตั้งแต่เลือกให้แต่ลูกเคย
ไปไปไป ให้มันนอนนอนไปหยังกระดอกกระเดียก็คือกะยามเขาหากินหาอยากก็ไปตัว
โอ้ยามเขาหากินหาอยากก็ฮู้อยู่ มันค่ำแล้ว
เออนี่แหละมันแดดลมลมตกบักนี่
ค่ำมากไปพาออกหากินค่ำมากก็พากันนอนตัว เจ้านี่บ่ฮู้เรื่องอิหยังเลย พอกินแจ่วต้มไก่ก็ต้มกินแน่ ไก่หัวแตกทั่วทั่วทั่วอยู่ว้าวแล้วมาหาคุยกับปู่จะมันประหยัด
เอาบอกูอยากเปลี่ยนอาหารใหม่เข้าใจบ่ไอ้หมู่นั่นกินทุกวันทุกวันมันก็เปิด
เฮ้ย
ห่วย มึงหูอยู่บ่มันแนวกินยากอยู่ไดกระปูน่ะ
มา หาเบิ่ง
มาหากันมาจมงอกงอกแงกแงก จักอีหยัง
โคตรแห้งเนี่ยเจ้านี่
แต่จะมีอยู่บ่ล่ะหึ กูว่าแหม ขี้ดินก็ขี้ดินเหนียว
ว้าย มันก็อยู่จังซี่ล่ะเนี่ยกระปูดินเหนียวมันบอกบอกไปถือหน้าดินทรายเนาะ
โอ้ย
เป็นบ้าบ่ หน้าดินท่ามบอก เขาสิงามหูกระปูที่ไหนสิมาอยู่
วะ
เจ้าอึดเวียก
หาสามปีก็บ่ได้กินดอกมันจังซี่
มันมีแต่ กบไงแล้ว
เออแม่นถ้าถ้าถ้าดินท่ามันสิมีกบไง เฮ้ยหาหม่องใดล่ะ ยังบ่ทันหูสูตรหาอยู่เด้นี่ หากบบ่หากบไงบ่ มันแตกเพอเวอร์เพอเวจังซี่ตัว มันแตกจังซี่
มันจะแตกจะได้ล่ะนี่
หึ แต่กี้นะแต่พอแต่แม่ฮะมันสิแตกจังซี่มันก็สิอยู่ในนี่กบ
เออไม่ไง นั่นไม่ไงมันอยู่ทางนั้นล่ะกบไงย่างๆไปอีกเบิ่ง
ใช่
นั่นล่ะอยู่ทางนั้นล่ะ
มึงเห็นอยู่บ่
นั่นล่ะ
อุ้ยอีหยังนี่ เอ้ยอีหยังนั่น ฮะ อุ้ยบักอันนี้ โอ๊ย บัก มันได้หยังมาใส่กูฮะโอ้ยบักห่าเนี่ย โอ้ย บักภาคเนี่ยมันบ่เฮ็ดหยังมันหาแต่เรื่องแต่ราว มันมันมาพ้องูมันก็ฟาดใส่กูแม่บักห่ายัดนั่นด้นๆให้มาหาเทื่อหนึ่งก็บ่เป็น มีแต่เอามาใส่กูใส่กูน่ะกูเลยย้านจนเหี่ยวสิแตก Oh no! มึงสิมาเป็นตาสั่งสั่งมึงเถอะเนาะ บ่ได้กินกูก็บ่กินดอกเด้อ กูเศร้ามาน้ำหัวมึงล่ะล่ะ